ที่คิดก็คือคิดว่าพอเป็นหัวข้อแบบเนี้ยพี่น้องทางบ้านจะสามารถเข้ามาร่วมได้อะไรเงี้ยค่ะ ถ้าเรามีตัวอย่างให้ดู ซึ่งหมอเขียวแฟนคลับเขาเป็นคนที่ติดตามเป็นแฟนคลับอยู่แล้วเขาก็ไม่ไม่ซีเรียสอะไรเพราะเขาแค่อยากรู้ว่าว่าจิตอาสาทำอะไรแค่นั้นอาจารย์หมอเขียวทำอะไร แต่พอมันมาอยู่ในในนามของพรรคสัมมาธิปไตยเราเราต้องโยงให้เขาว่านี่เป็นนโยบายพรรคอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าเขาบอกไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะเราก็เสนอเหมือนพี่เออ่ะให้พูดว่าความรู้สึกอะไรก็ได้ที่ที่เกี่ยวกับเนื้อหาที่เขาส่งมาให้เราอ่ะใช่ไหมเขาก็พูดนิดหน่อยพูดอะไรไม่ได้จริงๆฉันชื่อดินแสงธรรมกล้าจนเนี่ยฉันทำกสิกรรมไร้สารพิษอย่างนี้ อะไร
เมื่อกี้พี่ติ๊กพูดประโยคนั้นน่ะ ประโยคนั้นน่ะพี่ติ๊ก ฉันชื่อ ฉันทำกสิกรรมไร้สารพิษแบบนี้แล้วก็ตัดภาพแล้วจ๊ะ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 อย่างนั้นน่ะ อันนั้นน่ะ อันนี้ประโยคนี้เลย จริงๆ ง่ายมากเลย แล้วทุกคนก็ทำได้ จริงๆ ประโยคนี้ที่พี่ติ๊กพูดน่ะโอ้ใช่เลย
แล้วอาจารย์ก็เลยบอกว่าทำสื่อพรรคก็ สำคัญอยู่ที่การ การมีกลุ่มที่จะมาตรวจสอบร่วมกันการมีกลุ่มที่คุยกันได้อะไรเงี้ยค่ะได้คุยกันอยู่เรื่อยๆแล้วก็มาตรวจสอบร่วมกันเพราะว่ามันจำเป็นจะต้องอาศัยการตรวจสอบเท่ามีเท่านี้ถ้าสำหรับตัวเองนี่ถือว่ามันก้าวเข้ามาก้าวที่หนึ่งก้าวที่สองแล้วนะมันมันดีมากแล้วอะไรเงี้ยส่วนเนื้อหาคลิปอะไรยังไงเรื่องเทคนิคเนี่ยอันนั้นเราเรามาคิดทีหลังได้ตอนนี้อย่างน้อยมันเกิดทีมตรวจสอบขึ้นมาแล้ว แล้วอ่าสองคือมีเค้าโครงที่พอจะให้พอจะรู้แล้วว่าพี่น้องจะช่วยตรงไหนได้เพราะว่าเราดูแล้วพี่น้องที่อยากจะช่วยก็ก็มีอยู่อะไรเงี้ยแต่เขายังไม่รู้จะจะช่วยตรงไหนยังไงนั่นคือหนึ่งตอนนี้เราพอจะรู้เค้าโครงแล้วสองเรามีทีมตรวจสอบแล้ว
อยากจะเชิญชวนพี่น้องคนอื่นๆ เข้ามาคุยกับเราในซูมแล้วก็เข้ามาแสดง เข้ามาพูดเข้ามาแสดง คล้ายๆกับที่เข้ามาส่งการบ้านอะไรเงี้ย เออผมคิดว่ามันอาจจะต้องมีการ มีการทำตัวอย่างแล้วก็เอาเป็นนำเสนอในในช่วงอปริหานิยธรรมว่ามัน เรามาคุยกันเนี่ยมันมันมันจะมานำเสนอกันยังไงเรามาพูดอะไรกันบ้างอะไรเงี้ย เพื่อเชิญชวนพี่น้องท่านอื่นๆเนี่ย เข้ามาพูดคุยกับเรามากกว่านี้ นะแล้วหลังจากที่เข้ามาคุยกันไปได้สักพักหนึ่งแล้วเออ เริ่มเข้าท่าแล้วก็อาจจะค่อยคิดถึงเรื่องของการผลิต การผลิตสื่อนะ
มันอย่างวันวันที่เราเรานัดกันอาทิตย์ละสามวันเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์ช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงที่พี่น้อง พี่น้องได้ได้เข้ามาดูมาพูดคุยแล้วก็หรือจะเอามาส่งก็ได้เพราะว่ามีทีมที่ช่วยกันดูเนี่ยอยู่อยู่กันครบพร้อมอย่างคราวที่แล้วที่อาสมใจเข้ามาเนี่ยคือได้พูดคุยนิดหน่อยเขาก็ get concept แล้วเพราะว่าเขาทำอยู่แล้ว
หลายๆอย่างอ่ะคือถ้าเรานั่งนึกไปพูดกันไปนะมันมีอีกเยอะที่มันน่าทำอะไรเยอะแยะแหละแต่ว่าทำไมมันก็ทำไม่ได้สักทีนึงนะก็ต้อง ค่อยๆเป็นค่อยๆไปอย่างน้อยวันนี้เราก็รวมทีมได้แล้วนะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่คือจริงๆผมกะว่าวันนี้ อยากจะลองลองทำเหมือนกับลองพูดของตัวเองดูว่าเอ่อผมเป็นสมาชิกพรรคแล้วผมทำอะไรบ้างวิถีชีวิตผมเป็นยังไงแล้วมันเป็นการเมืองยังไงแต่ว่า วันนี้เวลาหมดแล้วไว้พรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวพรุ่งนี้ จะลองไม่ได้ซ้อมไม่ได้อะไรนะ คือหมายว่าเตรียมไว้ในหัวคร่าวๆอ่ะว่าจะลองดู แล้วก็ถ้าถ้ามันโอเคจะได้เป็นตัวอย่างให้พี่น้องไปชวนพี่น้อง
คนอื่น
อื่นๆมาเข้าซูมมามาพูดอย่างนี้กันบ้างอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวไว้พรุ่งนี้แล้วกัน
นับหนึ่งที่เราใช่ไหมพี่
ใช่
เนี่ยพอพี่ชุนพูดแบบเนี้ยคือจริงๆแล้วเมื่อกี้เพียนก็นึกได้ว่าการที่คนมาอยู่ส่วนกลางอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแล้วที่เนี้ยเราไม่ได้มีที่เป็นของตัวเองอ่ะแล้วเราจะทำคอนเทนต์อะไรหนูรู้สึกว่ามันมันมีอันที่น่าสนใจก็คือว่านี่แหละค่ะไม่ใช่ที่ของฉันแล้วจ้ะที่ของส่วนกลาง
อืม
แต่ทำไมเรามีแนวคิดนี้ว่าเราไม่ต้องมีที่ส่วนตัวก็ได้ถามว่าบ้านฉันมีที่ไหมจ๊ะมีจ้ะบ้านฉันมีสวนยางจ้ะแต่ฉันไม่ไปทำจ้ะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นหนูรู้สึกว่ามันเป็นกระบวนการคิดแบบที่ว่าเรามาทำงานฟรีอย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ทำไมทำไมเธอถึงมาทำงานฟรีแล้วก็ทำงานกับส่วนกลางกินกับส่วนกลางอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าอันเนี้ยมันก็เป็นอีกแง่มุมหนึ่งของนักการเมืองที่จะมาทำงานฟรีอ่ะมันเริ่มจากแนวคิดอะไรคือคุณไม่จำเป็นต้องมีสมบัติส่วนตัวก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือนะรู้สึกว่ามันง่ายสำหรับทุกคนที่อินนะหมายถึงว่าคือคือเริ่มเริ่มจะเข้าใจตัวเองอะเอาเอาหัวนักการเมืองมาใส่ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาอินน่ะคือมันมันถ่ายถ่ายได้ทุกช็อตเอาจริงๆนั่งกินข้าวก็ถ่ายได้อะไรอย่างเงี้ยเอาเนี่ยผักป่าสามชนิดม้วนม้วนกินเหมือนที่อาจารย์กินอ่ะโอ้ยเอออะไรอย่างเงี้ยโอ้ยกินแล้วก็แบบว่าเออรู้สึกยังไงก็พูดไปสมัยก่อนจะมากินไหมล่ะผักหญ้าแบบเนี้ยเออแต่ตอนนี้มากินเพราะอะไรเนี่ยเพราะพรรคสัมมาธิปไตยสอนเรามาใช่ไหมเออแล้วเรากินแล้วเราก็รู้สึกเองไงว่ากินแล้วมันก็เบาสบายอะไรอย่างเงี้ยสมัยก่อนโอ้ยมีตังค์ไปนั่งกินบนห้างบนหรูๆโรงแรมใช่ไหมกินแล้วไงกินแล้วก็แบบถ่ายรูปอวดชาวบ้านก็ต้องหาเงินเยอะๆมาทำแบบนี้อีกใช่ไหมเหนื่อยกังวลเนี่ยแต่ตอนนี้มันไม่ต้องตรงนั้นแล้วอะมากินอย่างเงี้ยสบายสุขภาพก็ดีไม่ต้องเหนื่อยหาตังค์เนี่ยพรรคสัมมาธิปไตยสอนฉันมาอย่างเงี้ยเออนี่ฉันเป็นสมาชิกพรรคสัมมาธิปไตยนะเนี่ยเป็นสมาชิกพรรคคุณภาพ
พึ่งตนเถิดเราอาสามาสละสร้างสรรค์เราแบ่งปันเรามักน้อยเราสันโดษเราไม่โกรธไม่ลำเอียงแม้ใครเห็นต่างพรรคสัมมาธิปไตยมีใจมุ่งมั่น